ของพระเจ้าด้วยกันไหมครับพี่น้องครับ ให้ทุกท่านเปิดพระธรรม มาลาคีบทที่สามนะครับข้อเจ็ดถึงสิบเอ็ด มาลาคีบทที่สามข้อเจ็ดถึงสิบเอ็ด ครับ ข้าพเจ้าจะอ่านร่วมกันกับพี่น้องเนาะนะครับพี่น้องก็อ่านตามเวอร์ชั่นที่พี่น้องถืออยู่ณเวลานี้นะครับของข้าพเจ้าที่ข้าพเจ้าจะอ่านเป็น สองพันสิบเอ็ดนะครับ มาลาคีบทที่สามข้อเจ็ดถึงถึงสิบสองนะครับไม่ใช่สิบเอ็ดถึงสิบสองนะครับ พระเจ้าได้หันเหไปเสียจากกฎเกณฑ์ของเราและไม่ได้รักษาไว้ ตั้งแต่ครั้นสมัยบรรพบุรุษของเจ้า พระยาเวจอมทัพตรัสว่าเจ้าจงกลับมาหาเราและเราจะกลับมาหาเจ้าทั้งหลาย แต่เจ้ากล่าวว่าเราทั้งหลายจะทำอย่างไรถึงจะได้กลับมา มนุษย์จะฉ้อโกงพระเจ้าหรือ ที่จริงเจ้าทั้งหลายได้ฉ้อโกงเรา แต่เจ้ากล่าวว่า พวกเราฉ้อโกงพระเจ้าอย่างไร ก็ฉ้อโกงในเรื่องทสาง และเครื่องบูชานั่นซี เจ้าทั้งหลายต้องถูกสาปแช่ง ด้วยคำสาปแช่งเพราะเจ้าฉ้อโกงเราทั้งชาติ พระยาเวจอมทัพตรัสว่า จงนำทสางเต็มขนาดมาไว้ในคลัง เพื่อว่าจะมีอาหารในนิเวศของเรา จงลองดูเราในเรื่องนี้เถิดว่าเราจะเปิดหน้าต่าง ในฟ้าสวรรค์ให้เจ้าและเทพรอย่างล้นไหลมาให้เจ้าหรือไม่ เราจะขจัดพวกตั๊กแตน ให้แก่เจ้าเพื่อว่ามันจะไม่ทำลาย ผลแห่งพื้นดินของเจ้าและผลองุ่นในสวนของเจ้าจะไม่ร่วงเพราะว่าพระยาเวจอมทัพตรัสดังนี้ แล้วประชากรทั้งสิ้นจะเรียกเจ้าว่า ผู้ที่ได้รับพระพรเพราะว่าแผ่นดินของเจ้าจะเป็นแผ่นดินที่น่าพึงใจ พระยาเวจอมทัพตรัสดังนี้ ให้เราอธิษฐานด้วยกัน สรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระองค์พระเจ้าเมตตาเราทั้งหลายที่เราจะเข้าใจในพระวจนะคำของพระเจ้าในตอนนี้และเราจะ ทำตามในสิ่งที่พระองค์ได้ทรงตรัสเอาไว้ท่ามกลางชีวิตของเรา ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดอยู่ด้วยกับทุกถ้อยคำแห่งการแบ่งปันอย่าให้เป็นมาจากตัวข้าพระองค์แต่จะเป็นมาจาก ฤทธิเดชและน้ำพระทัยสูงสุดของพระเจ้า เป็นการสื่อสารระหว่างพระเจ้ามายังพี่น้องของเราทุกคนในเช้าวันใหม่วันนี้สรรเสริญพระองค์ขอบคุณพระเจ้าในพระนามแห่งพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พระวจนะคำของพระเจ้าตอนนี้นะครับพี่น้องครับก็ได้พูดถึงเรื่องของ การเรียกร้องของพระเจ้านะครับ การเรียกร้องของพระเจ้านะครับที่พระเจ้าปรารถนาให้เรา กลับคืนดีต่อพระเจ้านะครับที่พระเจ้าปรารถนาให้อิสราเอลในยุคนั้นนั้นนะครับที่กำลัง อ่อนล้าทางด้านฝ่ายจิตวิญญาณเนี่ยกลับมาลุกขึ้นมาเอาจริงเอาจังกับพระเจ้านั่นเอง นะครับ จากเนื้อหา นะครับก็เข้าใจว่าพระธรรมมาลาคีนั้น เป็น พระธรรมที่อยู่ในเล่มสุดท้ายของพระวจนะคำของพระเจ้า ในพระธรรมเล่มเก่านะครับในพระธรรมพันธสัญญาเดิมนะครับ มาลาคีนั้นเป็นผู้เผยพระวจนะนะครับที่ดำเนินชีวิตอยู่ในช่วงประมาณห้าร้อยปีก่อนคริสตจักรก่อนคริสตศักราชนะครับ ก่อนสมัยเอสราและเนหมีแต่หลังสมัยฮักไกและเสคาริยาครับ เวลานั้นกำแพงกรุงเยรูซาเล็มยังซ่อมไม่เสร็จ และยังไม่มีโครงการทำต่อเหตุที่ ไม่มีโครงการทำต่อนั้นเพราะว่า พวกสมาเรียในยุคนั้น ฟ้องกษัตริย์เปอร์เซียว่ายิวกำลังก่อกบฏนะครับซึ่งปรากฏอยู่ในเอสราบทที่สี่ดังนั้นนะครับทางด้าน ทางด้าน ทางด้านกษัตริย์เปอร์เซียนะครับจึงได้มีคำสั่งให้ยับยั้งการสร้างกำแพงจนกระทั่งกำแพง ถูกทั้งถูกสร้างเสร็จในสมัยเนหมีนะครับทำให้ ยุคนั้นประชาชนชาวยิวขาดความกระตือรือร้นครับ รู้สึก ท้อแท้อ่อนใจ นะครับแล้วก็ขาดความรับผิดชอบในการดำเนินชีวิต นะครับชีวิต ไม่มีการนมัสการพระเจ้าไม่มีการรักษากฎบัญญัติของพระเจ้าในยุคนั้นได้นะครับเราจะสามารถสังเกตได้นะครับในพระวจนะคำของพระเจ้าในตอนนี้อิสราเอลเข้าใจผิดว่าพวกเขานั้นกำลังขาดพระพรจากไร่นา จากการทำงานจากการรับใช้พระเจ้าเพราะพระเจ้าไม่ห่วงชนชาติของพระองค์ที่พระองค์ทรงเลือกแต่แท้ที่จริงแล้วนะครับพระเจ้าก็มาตรัส ผ่านพระวจนะคำของพระเจ้าตอนนี้นะครับโดยการเริ่มต้นที่การต่อว่าพี่น้องครับใช่ไหมครับบอกว่าพวกเขานั้นโกงพระเจ้าพวกเขานั้น ถวายอย่างไม่สัตย์ซื่อ คือไม่ถวายสิบลด นะครับ ไม่กลับใจใหม่ในเรื่องนี้อย่างแท้จริงถ้าเจ้าไม่กลับใจใหม่ก็ไม่สามารถที่จะนำพระพรอย่างล้นเหลือมาให้เจ้านะครับ แล้วก็คนต่าง คนต่างชาติจะอัศจรรย์ใจและถวายเกียรติแด่พระเจ้าในยุคนั้นนะครับคำว่าทสางพี่น้องครับทสางก็หมายถึงการถวายหนึ่งในสิบจากทุกอย่าง ที่ที่เรามีอยู่นะครับที่พระบัญญัติของพระเจ้าระบุเอาไว้จากพืชผลชนิดต่างๆจากสัตว์เลี้ยงซึ่ง ในยุคพระคัมภีร์ก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงก็จะเป็นแพะนะครับเป็นวัวเป็นสิ่งต่างๆนะครับแต่ในยุคนี้เราถวายสิบลดถวายทศางเป็นส่วนมากก็จะเป็นเงินใช่ไหมครับพี่น้องครับนั่นคือทศางหรือว่าสิบลดนั่นเองนะครับในข้อสี่ก็ในข้อสิบนะครับก็จะปรากฏคำว่าคลังนะครับพี่น้องครับคำว่าคลังก็เป็นที่เก็บเงินและของถวายในพระนิเวศเพื่อใช้เลี้ยงปุโรหิตและ เลวีที่ปฏิบัติรับใช้พระเจ้าในพระวิหารในยุคนั้นนะครับแต่ในยุคนี้เราก็เอาสิบลดหรือว่าเอาเงินในคลังของพระเจ้านั้นมาใช้ในการทำพันธกิจมาใช้ในการทำการสร้างพระนิเวศของพระเจ้ามาใช้ในการทำการดีของพระเจ้าในหลากหลายรูปแบบนะครับแล้วก็จะมีอีกคำหนึ่งที่น่าสนใจในพระวจนะคำของพระเจ้าในตอนนี้ก็คือคำว่าเปิดหน้าต่างในฟ้าสวรรค์นะครับเปิดหน้าต่างในฟ้าสวรรค์ก็เปรียบภาพถึงการเล็งถึงสภาวะภูมิอากาศนะครับที่เอื้ออำนวยในการ ในการที่จะทำให้พืชผลนั้นเกิดผลอย่างบริบูรณ์ในยุคนั้นนะครับแต่ถ้าเกิดยุคนี้ก็น่าจะเป็นธุรกิจการงานการค้าการขายการทำงานตามสถานที่ทำงานต่างๆพระเจ้าจะอวยพรถ้าเราทำตามสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงโปรดเรียกร้องครับวันนี้ข้าพเจ้าจะแบ่งปันในเรื่องของ เปิดความคิด พิชิตความจำกัดนะครับ เปิดความคิดพิชิตความจำกัดเนาะ นะครับจริงๆแล้ว นะครับ ผู้ที่จะแบ่งปันพระวจนะคำของพระเจ้าในตอนนี้ นะครับก็ต้องคิดหนักพี่น้องครับแต่ถ้าเกิดจะคิดถึงข้าพเจ้าเนี่ยข้าพเจ้าไม่เคยคิดหนักเลย <laughs> นะครับเนาะเพราะว่ามันไปกระทบกระเทือนกระเป๋าสตางค์ของท่านว่ากันอย่างนั้นเถอะแต่ข้าพเจ้าคิดอีกมุมหนึ่งก็คือว่าเมื่อเรามีโอกาสได้แบ่งปันพระวจนะคำของพระเจ้าตอนนี้ ก็จะเป็นการ ให้ท่านนั้นเปิดกระเป๋าตังค์ เปิด ที่ทำงาน เปิด ธุรกิจของท่านเพื่อรับพระพรที่มาจากพระเจ้าต่างหากเพียงแค่ท่านตามสิ่งที่ทำตามสิ่งที่พระเจ้าเรียกร้องเท่านั้นนะครับเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยให้เราทั้งหลาย รู้จักในการที่จะ ทำตามสิ่งที่พระองค์ได้ทรงวางเอาไว้นะครับง่ายๆสรุปเรื่องนี้ก็คือการคืนทศาง นะครับ เป็นการเปิดหน้าต่างในฟ้าสวรรค์เทพพรสู่ท่ามกลางชีวิตของเราครับในมัทธิวบทที่หกข้อยี่สิบสี่บอกเอาไว้นะครับบอกว่าไม่มีผู้ใดเป็นข้าสองเจ้าบ่าวสองนายเพราะว่าจะชังนายข้างหนึ่งและจะรักนายอีกข้างหนึ่งหรือจะนับถือนายฝ่ายหนึ่งและจะดูหมิ่นนายอีกฝ่ายหนึ่งท่านจะปฏิบัติพระเจ้าและปฏิบัติเงินทองพร้อมกันไม่ได้ พี่น้องครับ หนทางแห่งการเปิด ความคิดพิชิตความจำกัดอีกอย่างหนึ่งก็คือการคืนทศางแต่ก่อนอื่นเราต้องทำความเข้าใจว่าทรัพย์สินต่างๆเนี่ยเป็นของพระเจ้า เราเป็นเพียงผู้อารักขาเท่านั้นนะครับเราเป็นเพียงผู้อารักขาเท่านั้นเพราะฉะนั้นเงินไม่ควรที่จะทำให้เราเป็นทาส แต่ควร แต่เงินนั้นควรที่จะเป็นบ่าวของเรา เรานั้นเป็นนายของเงินเอเมนไหมครับพี่น้องครับบางคน เห็นเงิน เป็นนายครับและตัวเองเป็นบ่าวของเงินครับ บางคนเรียนรู้ที่จะใช้เงินให้เป็นประโยชน์ต่อครอบครัวกิจการงาน ของตัวเองเอาเงินนั้นมาใช้เพื่อตอบสนองความต้องการของตัวเอง แต่คริสเตียนไม่คิดเช่นนั้นครับ คริสเตียน ที่ถวายสิบลดและถวายในส่วนอื่นๆนั้นเขามักจะคิดเสมอว่า เขาจะใช้เงินเป็นประโยชน์ต่อครอบครัวและกิจการงานของพระเจ้าได้อย่างไร ในหนึ่งทิโมธีบทที่หกข้อสิบบอกเอาไว้ว่า ด้วยว่าการรักเงินทองนั้นเป็นมูลมูลรากแห่งความชั่วทั้งมวล เพราะพระเยโฮวาเพราะความโลภนี้แหละทำให้บางคนห่างไกลจากความเชื่อและตรอมตรมด้วยความทุกข์พี่น้องครับ ด้วยความทุกข์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าให้เรา ยึดเงินเอาไว้หรือว่ากอดเงินเอาไว้ครับพี่น้องครับ จะทำให้เรานั้นทุกข์ครับ สดุดียี่สิบสี่ข้อหนึ่งบอกเอาไว้ว่าแผ่นดินโลกกับสรรพสิ่งในนั้นเป็นของพระเจ้า ทั้งพิภพ บรรดาผู้ที่อยู่ในพิภพนั้น พี่น้องครับหากพระเจ้าทรงมีสิทธิ์ในการครอบครอง สิ่งที่ข้าพเจ้าได้กล่าวไปเมื่อสักครู่ไม่ว่าจะเป็นเงินทองและสิ่งสารพัด นะครับ บรรดาสรรพสิ่งในโลกซึ่งเป็นพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมสดุดีบทที่ยี่สิบสี่ข้อหนึ่งนั้น จึงเป็นสิ่งที่ ถูกต้อง ที่พระเจ้าจะทรงมีสิทธิ์ ในทุกสิ่งที่เราครอบครองอยู่ณเวลานี้แม้กระทั่งเงินด้วย พระคัมภีร์เองก็ได้กล่าวว่าพระองค์ทรงเป็น เจ้าของเงินและทอง ในพระธรรมฮักกัยบทที่ สองข้อแปดบอกว่า เงินเป็นของเรา และทองคำ เป็นของเรา พระเจ้าจอมโยธาตรัสดังนี้ครับ เงินเป็นของพระเจ้าครับ ทองก็เป็นของพระเจ้า ในยุคนั้นอาจจะเป็นเงินเป็นทองเป็นสิ่งสารพัดครับพี่น้องครับ แต่ในยุคนี้เราพอเข้าใจว่า ทุกสิ่งสารพัดที่เราถือครองอยู่ณเวลานี้ เป็นขององค์พระผู้เป็นเจ้า เงินเป็นของเราเราในที่นี้ก็หมายถึงเป็นของพระเจ้านั่นเองไม่ใช่เป็นของตัวเรานะครับเป็นพระวจนะคำของพระเจ้าที่ตรัสเอาไว้ในพระธรรมฮักกัยบทที่สองข้อแปดนั่นเอง พี่น้องครับเรามาพูดถึงเรื่องของ หลักการ เรื่องทศางหรือว่าสิบลด มีด้วยกันอยู่ ห้าข้อด้วยกันครับพี่น้องครับ มีด้วยกันอยู่ห้าข้อนะครับ เรื่องของทศางหรือว่าสิบลดครับพี่น้องครับ หนึ่ง การไม่คืนทศาง เป็นการช่อพระเจ้า อันนี้ตรงเลยนะครับพี่น้องครับ ถ้าข้าพเจ้าจะแปลไทยเป็นไทยก็คือ การไม่ถวายสิบลด เป็นการโกงพระเจ้าพี่น้องครับ เออปรากฏอยู่ในข้อแปดที่เราได้อ่านด้วยกันเมื่อสักครู่เพราะฉะนั้น ธรรมิกชนของพระเจ้าอาจจะช่อพระเจ้าได้ ด้วยการไม่ถวายสิบลด และเงินถวายแก่กิจการงานขององค์พระผู้เป็นเจ้า พี่น้องครับเราจะเห็น พระนิเวศของพระเจ้ากำลังจะถูกสร้างขึ้น ในพื้นที่ เป็นหลายไร่ใช่ไหมครับสำหรับที่พิษณุโลกเองแล้วก็อีกหลายๆจังหวัดที่กำลังจะเกิดขึ้น พี่น้องครับถ้าพี่น้อง ได้รับการเร้าใจที่มาจากพระเจ้าว่าให้ท่านถวาย ถ้าท่านฝืนครับพี่น้องครับ ท่านก็อาจจะไม่ได้รับพระพรที่มาจากพระเจ้า นะครับและหลายๆคนที่ยังก้าวไม่ข้ามในเรื่องของการถวายสิบลดพี่น้องครับ ลองดู เนาะในพระธรรมมาลาคีก็บอกว่าเมื่อท่านถวายสิบลดพระเจ้าจะเปิดหน้าต่างฟ้าสวรรค์อวยพรท่านนั่นเองเพราะฉะนั้นการไม่ถวายสิบลดเป็นการช่อพระเจ้าหรือว่าเป็นการโกงพระเจ้านั่นเองนะครับในข้อที่สองครับ การไม่ถวายสิบลดหรือว่าการไม่คืนทสาง ทำให้ไม่ได้รับพระพรที่มาจากพระเจ้า การไม่ถวายสิบลดหรือว่าการไม่คืนทสางทำให้ไม่ได้รับพระพรที่มาจากพระเจ้าและอย่างที่ข้าพเจ้าบอกนะครับว่า เหตุที่ข้าพเจ้านำเอาพระวจนะคำของพระเจ้าตอนนี้นะครับซึ่งเอามาแบ่งปันกับพี่น้องนะครับไม่ได้ที่จะ ไปเขย่ากระเป๋าตังค์พี่น้องครับ ที่จะให้พี่น้องถวายด้วยความจำใจไม่ใช่นะครับ แต่เป็นการเปิดกระเป๋าสตางค์พี่น้องเพื่อรับการอวยพรที่มาจากพระเจ้าต่างหาก ในข้อเจ้าในข้อเก้าบอกว่าไงครับเราจะทำ ในในไม่ใช่ข้อเก้าครับ ในข้อที่สิบเพราะพระเจ้ากล่าวว่าประชาชาติ ทั้ง เดี๋ยวนะครับอ๋อไอ้ตรงนี้ผมเปิดผิดไปหน่อยนะครับ มาลาคีหายไปแล้วครับพี่น้องครับ <laughs> นะครับในข้อ ในข้อเก้าก็บอกเอาไว้นะครับว่าธรรมิกชนของพระเจ้าที่ไม่ให้แก่พระเจ้านั้นพระคัมภีร์กล่าวว่าเจ้าทั้งหลายจะต้องถูกสาปแช่งด้วยคำสาป เพราะเจ้าทั้งหลาย ได้ช่อเรา เจ้าทั้งหลายทั้งชาติได้ช่อเราพระเจ้าพูดกับอิสราเอลทั้งชาติในยุคนั้นพี่น้อง และพระเจ้าก็ตรัสกับเราด้วยถ้าเราทั้งหลายไม่ได้ถวายสิบรถให้กับพระองค์ นะครับข้อสามครับคืนทศางอย่างครบจำนวน เออคืนทสางอย่างครบจำนวน พระคัมภีร์กล่าวไว้ชัดเจนครับบอกว่าจงนำทสาง อย่างเต็มขนาด จงนำทสางอย่างเต็มขนาด ไม่ใช่คืนเพียงแค่บางส่วน นะครับแต่ครบจำนวนครับ คือ สิบเปอร์เซ็นต์ จากรายได้พี่น้องครับ สิบเปอร์เซ็นต์ จากรายได้ พี่น้องจะถวายยังไงให้พี่น้องไปปรึกษาพี่เลี้ยงนะครับ ให้ไปปรึกษา ทางด้านผู้นำที่ท่านสังกัดอยู่ นะครับเพราะว่าการถวายสิบลดนั้นก็มีรายละเอียดอยู่นะครับอย่างเช่นหลายคนที่ค้าขายอยู่นะครับจะต้องหักต้นทุนนะครับจะต้องอะไรยังไงเนี่ยไปปรึกษากับ ผู้ที่เป็นผู้นำของท่านในกลุ่มเซลล์หรือว่าใน ในในคริสตจักรนะครับแล้วท่านจะได้รับคำตอบได้รับคำแนะนำนะครับแต่ข้อสามบอกเราว่า ต้องถวายอย่างครบจำนวนนะครับเพราะว่าพระเจ้าของพระเจ้าบอกเอาไว้ว่า จงนำทสางเต็มขนาดครับเนาะหัวข้อที่สี่ครับ คืนทสางที่คลังพระนิเวศครับ คืนทสางที่คลังพระนิเวศครับอันนี้สำคัญนะครับพี่น้องครับ นะครับคริสตจักรของพระเจ้าโดยเฉพาะองค์กร ซี บี ซี เนี่ย นะครับถ้าท่านจะถวายกับศิษยาภิบาลนะครับก็ถวายเป็นอะไรนะเป็นพิเศษนะครับผ่านคริสตจักรได้นะครับพี่น้องครับแต่ถ้าเกิดการถวายสิบลดนั้นเป็นการถวายเพื่อคริสตจักรอย่างแท้จริงเป็นการคืนสิบลดอย่างแท้จริงเป็นการเอาซองถวายแล้วก็ระบุอย่างชัดเจนว่าเป็นเงิน ถวายสิบลดนั้น ลงไปในซองถวายแล้วก็ลงไปในถุงถวายอย่างชัดเจนนะครับ ไม่เกี่ยวกับการถวายพิเศษไม่เกี่ยวกับการถวายเพื่อพันธกิจไม่เกี่ยวกับการถวายเพื่อค่าน้ำค่าไฟไม่เกี่ยวกับการ ถวายเพื่ออาจารย์นะครับไม่ใช่นะครับพี่น้องครับเป็นการถวายเพื่อคริสตจักร เพื่อท้องพระคลังของพระเจ้าอย่างแท้จริง นะครับบางคนคิดว่าพวกเขามีสิทธิ์ที่จะถวายสิบลดตามใจปรารถนา หรือว่าแจกจ่ายสิบลด ตามความพอใจของตนเองบางคนให้สิบลดของตนกับผู้เทศนาทางวิทยุหรือว่าโทรทัศน์ ทาง ยูทูบ นะครับ ไม่ได้ให้แก่คริสตจักรท้องถิ่นนะครับพระคัมภีร์ไม่ได้สนับสนุนความคิดเหล่านี้นะครับพี่น้องครับ ธรรมบัญญัติได้กำหนดสถานที่เฉพาะที่คนอิสราเอลนะครับในยุคนั้นต้องถวายสิบลดของเขาคือ นะครับจง แสวงหาสถานที่จากเขตแดนของบรรดาเผ่าของท่าน นะครับซึ่งพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านทั้งหลาย จะทรงเลือก เพื่อสถาปนาพระนามของพระองค์ไว้ คือเป็นที่ประทับของพระองค์ ท่านทั้งหลายจงไปเฝ้าพระองค์ที่นั่นและท่านทั้งหลายจงนำเครื่องเผาบูชาและสัตวบูชาของท่าน ทั้งทสางครับ ไปถวายพระวจนะคำของพระเจ้าตอนนี้ปรากฏอยู่ในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่สิบสองข้อห้าถึงเจ็ด นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย สิบลดเป็นของคริสตจักรที่ท่านสังกัดอยู่นะครับ นะครับเป็นของคริสตจักรที่ท่านสังกัดอยู่ไม่ใช่เป็นของใคร และแต่ละคริสตจักรโดยเฉพาะภายใต้องค์กร ซี วี ซี เนี่ยนะครับข้าพเจ้าเชื่อว่าการบริหารการจัดการเงินของทีมงานการเงินของคริสตจักรเนี่ยเข้มแข็งครับตั้งแต่ตั้งแต่องค์กรตั้งแต่พิษณุโลกเป็นต้นมาจนถึงต่างๆเนี่ยจะต้องมีการรายงานการเงินด้วยนะครับพี่น้องครับเพราะฉะนั้นเมื่อท่านถวาย นะครับสิบลดให้กับทางคริสตจักรแล้วเนี่ยนะครับ จะไม่ไปไหนอย่างแน่นอนนะครับจะอยู่ในคลังของพระเจ้าเอเมนไหมครับพี่น้องครับ หัวข้อที่ห้าครับ คืนทสาง หรือว่าถวายสิบลด เป็นการเปิดหน้าต่างในฟ้าสวรรค์เทพระพรสู่ชีวิตของท่าน นี่คือปัจจัยหลักนะครับในการที่จะท้าทายให้ท่านถวายในวันนี้นะครับการถวายสิบลดเป็นการเปิดหน้าต่างในฟ้าสวรรค์เทพระพรสู่ชีวิต นะครับวันนี้ถ้าเกิดท่านยังไม่ก้าวข้ามในการถวายสิบลด นะครับบางคน ฮาเลลูยานะครับได้ตังมาหนึ่งร้อยบาทถวายสิบบาทสรรเสริญพระเจ้าได้ตังมาหนึ่งพันบาทถวายหนึ่งร้อยบาทสรรเสริญพระเจ้า ได้ตังมาหนึ่งหมื่นบาทถวายพระเจ้าหนึ่งพันบาทสรรเสริญพระเจ้าได้เงินมาหนึ่งแสนบาทถวายพระเจ้าหนึ่งหมื่นบาทสรรเสริญพระเจ้าได้เงินมาหนึ่งล้านบาทถวายพระเจ้าหนึ่งแสนบาทเริ่มคิดหนักพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องคืนนะครับเป็นกฎครับพี่น้องครับเป็นกฎเพื่อที่เรานั้นจะได้รับพระพรที่มาจากพระเจ้านั่นเองเพราะฉะนั้นการเปิดหน้าต่างฟ้าสวรรค์นั้นเป็นภาพเปรียบเทียบเล็งถึงการ อวยพรของพระเจ้านะครับให้เกิดการอวยพรในพืชผลอย่างบริบูรณ์ในยุคนั้นครับ เพราะอาชีพหลักของอิสราเอลก็คือการเกษตรในยุคนั้นนะครับต้องพึ่งพาการอวยพรที่มาจากพระเจ้าและอิสราเอลพี่น้องคิดภาพดูครับพี่น้องครับพี่น้องคิดภาพดูอิสราเอลก็เต็มไปด้วยอะไรครับ เต็มไปด้วยทะเลทรายและความแห้งแล้ง นะครับ แล้วการอวยพรในเรื่องของการเกษตรของเขาเหล่านั้นนะครับ การการได้น้ำมารดพืชพันธุ์ที่ทำให้พืชพันธุ์ของอิสราเอล เติบใหญ่และก็บริบูรณ์นั้นมาจากน้ำค้าง มาจากน้ำค้างในช่วงเวลากลางคืนนะครับพี่น้องครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอิสราเอลจะต้องพึ่งพาพระเจ้าอย่างสุดใจเหมือนกับทุกองค์คาพยพทุกการทำงานของเราในยุคนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นการค้าขายการทำธุรกิจการทำสิ่งต่างๆเราก็ต้องพึ่งพาพระเจ้า แต่ให้เราเรียนรู้ในการที่จะ ถวายสิบลด นะครับเป็นหลักของอิสราเอลคือการ ถวายสิบลดนั่นเองพระเจ้าจะอวยพรพระเจ้าจะอวยพรอย่างไรพี่น้องครับ ในข้อกอไก่บอกว่าพระเจ้าจะอวยพรอย่างล้นไหล เออนะครับ ล้นไหลในที่นี้ก็หมายถึงอะไรครับอย่างมากมายนั่นเองนะครับอย่างมากมายอย่างสิ่งที่เราทั้งหลายนั้นไม่สามารถที่จะ ระลึกหรือว่านึกถึงได้นั่นเองนะครับอย่างล้นไหลนะครับอย่างที่สองครับ พระเจ้าจะขนาบตัวที่ทำลายผลแห่งพื้นดิน หลายคนเป็นเกษตรกรจะทราบดีนะครับ ผลตัวขนาบตัวทำลายผลแห่งพื้นดิน ในพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมมาลาคีพูดถึงตั๊กแตนนะครับแต่ถ้าเกิดจะพูดถึงเรื่องของชาวนาก็คืออะไรครับเพี้ยกระโดดพี่น้องครับถ้าเพี้ยกระโดดลงนี้ก็คือเรียบร้อยเลยใช่ไหมครับนั่นแหละครับ นะครับทำลายผลแห่งพื้นดินโดยปกติการทำการเกษตรของอิสราเอลก็มีจะมีตั๊กแตนและก็แมลงต่างๆนะครับมาทำลายพืชผลไม่เหลือหลออะไรแต่พระเจ้าสัญญาว่าพระเจ้าจะขนาบสิ่งเหล่านั้นเปรียบเทียบกับปัจจุบันในการดำเนินชีวิตของเราจะมีตัวที่มาคอยก่อความวุ่นวายนะครับที่จะมาคอยแซะกระเป๋าสตางค์เราให้รั่วนะครับพี่น้องครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพระเจ้าจะขนาบสิ่งเหล่านั้นนั่นเองนะครับต่อมาครับ ผลองุ่น ในไร่นาจะไม่ร่วงครับ คอควายนะครับผลองุ่นในไร่นาจะไม่ร่วง ก็คือจะไม่สูญหายไปไหนครับเศรษฐกิจหรือผลผลิตจากการทำงานจะไม่เสียหายครับ นะครับจะได้รับพระพรจากพระเจ้ามากยิ่งขึ้น นะครับแล้วคนทำงานคนลงทุนคนค้าขายจะใช้แรงน้อยลงครับเขาจะมีเวลาในการที่จะไปคิดวิเคราะห์หาการรับใช้พระเจ้าจากชีวิตของเขาต่อไปนั่นคือผู้ที่ได้รับพระพรจากพระเจ้าอย่างแท้จริงผ่านการ อำนวยพระพร ของพระเจ้าผ่านการถวายสิบลด นะครับวันนี้จึงอยากจะเชื้อเชิญและเชิญชวนให้พี่น้องทั้งหลายได้ให้ความสนใจในเรื่องของการถวายพี่น้องครับเพราะว่าการถวายนั้นเป็นสิ่งหนึ่งที่พระเจ้าได้สั่งเอาไว้ในพระวจนะคำของพระเจ้าหรือว่าในพระคัมภีร์ถ้าเราไม่ทำตาม อย่างแรกก็คือเราไม่ได้เชื่อฟังพระเจ้าอย่างที่สองก็คือเราช่อพระเจ้าหรือเราโกงพระเจ้านั่นเอง ให้เช้าวันใหม่วันนี้ที่เราทั้งหลายจะกลับใจ ต่อพระเจ้าและขอพระเจ้าได้ทรงโปรดอวยพระพรเราและ เร้าใจเราในการที่เรานั้นจะทำตามหลักการของพระเจ้าด้วยกันในวันนี้เอเมนไหมครับพี่น้องครับให้เราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้าข้าแต่พระองค์ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดสถิตอยู่ท่ามกลางและดูแลพี่น้องของข้าพระองค์ทุกคนในวันนี้ที่เราทั้งหลายจะ กลับใจใหม่ต่อพระเจ้าที่เราจะแยกเอาการถวายทศางหรือว่าการถวายสิบลดนั้นไว้ในคลังของพระเจ้าอย่างชัดเจนอย่างเต็มขนาดพระองค์เจ้าข้า โอ้ฮาเลลูยาและ ถ้าจะมีการถวายอย่างอื่นพระองค์เจ้าข้าที่ไม่ใช่สิบลดก็ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดเร้าใจเราไม่ว่าจะไม่ว่าจะเป็นการถวายเผื่อพันธกิจการถวายเผื่อมิชชันนารีการถวายเผื่อ การสร้างพระนิเวศของพระเจ้าการถวายเผื่อสิ่งต่างๆการถวายเผื่อ ผู้นำการถวายเผื่อ สิ่งต่างๆพี่น้องที่กำลังทุกข์ยากอยู่ณเวลานี้ขอให้เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เราจะทำพระองค์เจ้าค่ะแต่การถวายสิบลดนั้นเป็นการคืน สิ่งที่เป็นของพระองค์สู่ท้องพระคลังของพระองค์ให้เรามีความคิดมี mindset มีรูปแบบความคิดแบบนี้เพื่อการอวยพรของพระเจ้าท่ามกลางชีวิตของเราทั้งหลายขอพระเจ้าทรงโปรดอยู่ด้วยกับพี่น้องของข้าพระองค์ทุกคนในวันนี้ที่เขานั้นจะ ทำเรื่องสวนไร่นาที่เขาจะเดินทางไปทำงานและก็ทำสิ่งต่างๆขอพระเจ้าได้ทรงโปรดประทานการอวยพรการเกิดผลเป็นทวีคูณท่ามกลางชีวิตของเขา อวยพรทุก มือที่ทำพระองค์เจ้าค่ะอวยพรทุกย่างก้าวที่เดินไปโอ้ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าทรงโปรดปกป้องพี่น้องของข้าพระองค์ที่กำลังจะเดินทางขับมอเตอร์ไซค์ขับรถยนต์ในเวลานี้ขอพระเจ้าทรงโปรดปกป้องหลายคนจะเดินทางข้ามจังหวัดพระองค์เจ้าค่ะขอพระเจ้าเมตตาอยู่ด้วยกับกำลังและเรี่ยวแรงในการขับรถพระองค์เจ้าค่ะขอพระเจ้าเมตตาและขอพระเจ้าทรงโปรดอยู่ด้วยกับทุกพันธกิจของพระเจ้าท่ามกลางผู้รับใช้พระเจ้าในวันนี้ให้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรมตามที่คาดหวังคาดหวังเอาไว้ในใจสรรเสริญพระองค์ขอบคุณพระเจ้าในพระนามแห่งพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ